สิบ ปีอุตสาหกรรมรวมใจ ปลูกฝังจิตสำนึกคนไทย รักแม่น้ำ จากการที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ประกอบกับเป็นศูนย์กลางในการลงทุนของหลายประเทศ ซึ่งได้ก่อให้เกิดโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งเพิ่มมากขึ้น ย้อนกลับไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบจากภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และภาคครัวเรือน ซึ่งทำให้แม่น้ำมีสภาพเสื่อมโทรมลง ทั้งในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ โดยที่ไม่ได้ผ่านการบำบัด การทิ้งสารเคมีลงในแม่น้ำ รวมไปถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการทิ้งขยะ ถ้าคนหนึ่งร้อยคนทิ้งขยะลงในแม่น้ำคนละหนึ่งชิ้น ก็จะมีขยะหนึ่งร้อยชิ้นอยู่ในแม่น้ำ แล้วถ้าคนไทย หกสิบ ล้านกว่าคน พร้อมใจกันทิ้งขยะล่ะ แน่นอนว่าขยะก็ต้องมีมากกว่า หกสิบ ล้านชิ้นในแม่น้ำของเรา แล้วเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือ เพราะเหตุนี้เราจึงต้องมีแผนรับมือเพื่อไม่ให้แม่น้ำของเราถูกทำลาย แต่ก่อนอื่นเรามาสำรวจสาเหตุของการเกิดน้ำเสียกันว่าเกิดมาจากส่วนไหนบ้าง โดยจะแบ่งเป็นสามภาคส่วน คือ ภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรม และภาคครัวเรือน ภาคอุตสาหกรรม สาเหตุที่เห็นได้ชัดคือการทิ้งน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ จึงทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมามากมาย ซึ่งมีทั้ง สีที่ส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของทัศนวิสัย กลิ่นเหม็นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต จุลินทรีย์ที่มีผลต่อคุณภาพน้ำ อีกทั้งยังเป็นเชื้อโรค น้ำมันที่กระจายอยู่เหนือน้ำบริเวณต่างๆ ทำให้แลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ดี และวัตถุมีพิษที่ไปสะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิตต่างๆ จึงเป็นเหตุให้ระบบนิเวศของน้ำถูกทำลายลง ภาคเกษตรกรรม สาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ มีทั้งเศษอาหาร และน้ำทิ้งจากการชำระคอกสัตว์ ที่ทิ้งลงสู่แม่น้ำ ลำคลอง ซึ่งทำให้เกิดโรคระบาดตามมา การใช้ปุ๋ย การใช้ปุ๋ยไนเตรต เมื่อปุ๋ยนี้ลงสู่แม่น้ำ จะทำให้ปริมาณของเกลือไนเตรตสูง และเมื่อเราดื่มเข้าไป ไนเตรตจะเปลี่ยนเป็นสารที่เรียกว่าไนไตรท์ ซึ่งจะจับตัวกับเม็ดเลือดของเรา จนอาจเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ การใช้สารเคมี นอกจากการใช้ปุ๋ยแล้ว เกษตรกรยังนิยมใช้สารเคมีมากขึ้น สารที่ตกค้างทั้งในพืชและตามผิวดิน จะถูกชะล้างไปกับน้ำฝน แล้วไหลลงสู่แม่น้ำ และสุดท้าย ภาคครัวเรือน สาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย ก็เกิดจากกิจกรรมต่างๆของคนที่อาศัยอยู่ในชุมชน และน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้นนี้ จะอยู่ในรูปแบบของสารอินทรีย์สูง ซึ่งได้มาจากน้ำทิ้ง และสิ่งปฏิกูล อีกทั้งยังมีการทิ้งขยะมูลฝอยที่ยากต่อการย่อยสลายเอง เช่น ขยะที่เป็นพิษ ถุงพลาสติก โฟม ถ่านไฟฉาย รวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วพวกเราจะช่วยกันรักษาน้ำของพวกเราได้อย่างไรกันล่ะ ในเมื่อพวกเรารู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือ ลด ละ เลิก อันดับแรกเลยก็คือ หนึ่ง เราควรช่วยกันลดปริมาณขยะในบ้าน และลดการใช้น้ำ เพื่อที่เราจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายที่ตามมา และการทิ้งขยะลงในแม่น้ำอีกด้วย สอง เราควรนำน้ำที่ได้จากการซักผ้า ล้างจาน หรือกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับน้ำ กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะได้นำน้ำส่วนนั้นมารดน้ำต้นไม้ สาม เราควรลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี อย่างเช่น ปุ๋ย สารเคมีกำจัดวัชพืช ไปจนถึงยาฆ่าแมลง ทั้งในภาคเกษตรกรรม หรือสารเคมีที่ใช้ในภาคครัวเรือน สี่ ทั้งนี้เราก็ยังสามารถช่วยกันสอดส่องดูแล ในที่ที่มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ เพื่อที่จะได้มีการบำบัด และลดปริมาณการทิ้งน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ ห้า การที่จะรักษาคุณภาพน้ำไม่ให้เสื่อมโทรมลงได้นั้น พวกเราประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในภาคส่วนของครัวเรือน เกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ก็ต้องมีการปลูกจิตสำนึกและตระหนักให้เห็นถึงคุณค่าของน้ำให้มากขึ้น เพื่อที่คนไทยทุกคนจะได้มีแหล่งน้ำใช้ที่สะอาด และใช้ได้ตลอดทั้งปี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนของทุกคนในสังคม